แพรรี่ลุกฟาดเดือดคนต่อต้านพระเขื่อน แจงชัดบัณเฑาะก์คืออะไร กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสร้อนหลังจากที่พระเขื่อน หรือเขื่อนภัทรดนัยเข้าพิธีอุปสมบท เจอคนต่อต้านจนกระทั่งล่าสุด แพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตร โพสต์เดือดลงโซเชียลทั้งอินสตาแกรมและเฟซบุ๊กถึงคนต่อต้านพระเขื่อน และแจงชัดบัณเฑาะก์คืออะไร โดยบอกว่า มึงจะไปต่อต้านเขาทำไมคะ ในเมื่อเขาบวชภายใต้กฎเกณฑ์ที่พระวินัยให้การรับรอง เขาไม่ได้บวชภายใต้ความเห็นชอบจากชาวเน็ตอย่างมึงนะคะ สงสัยอะไรก็ศึกษาเลยค่ะ ดิฉันเคยพูดไปหลายทีแล้วว่าเรื่องบัณเฑาะก์เนี่ยท่านมีอธิบายไว้ชัดเลยในคัมภีร์สมันตปาสาธิกา คัมภีร์อธิบายพระวินัย ในคัมภีร์สมันตปาสาธิการะบุไว้ชัดว่า ในบัณเฑาะก์ห้าประเภทนั้น บัณเฑาะก์ที่ห้ามการอุปสมบทอย่างเด็ดขาด มีแค่สองประเภทเท่านั้นคือหนึ่ง บุคคลที่ถูกตอนอวัยวะเพศไปแล้ว ปัจจุบันอาจหมายถึงคนที่แปลงเพศด้วย กับสอง บุคคลผู้มีความบกพร่องทางอวัยวะเพศ ระบุไม่ได้ว่าเป็นเพศไหน ถ้าถึงขั้นนี้ยังไม่กระจ่างก็ให้ไปดูในฎีกาวิมติวิโนทนี คัมภีร์อธิบายความสมันตปาสาธิกาอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งพระฎีกาจารย์ท่านก็เขียนไว้ชัดเช่นกันว่า ที่บอกว่าสองประเภทนี้ไม่ห้ามการบรรพชานั่นก็คือหมายถึงอนุญาตการอุปสมบท ศาสนาพุทธในเมืองไทยเป็นเถรวาทนะคะ ดังนั้นหากมีข้อสงสัยใดๆในพระธรรมวินัย ข้อสงสัยนั้นๆ ย่อมต้องตรวจสอบด้วยข้ออรรถข้อธรรม ซึ่งมีการอธิบายไว้ชัดในคัมภีร์ชั้นต่างๆ ที่สำคัญเลยดิฉันอยากจะบอกให้ทราบว่าการบวชจริงๆนั้นเป็นแต่เพียงขั้นตอนของการรับรองค่ะ มีพระอุปัชฌาย์เป็นผู้นำพาและรับผิดชอบในตัวกุลบุตรต่อหมู่สงฆ์ มีหมู่สงฆ์เป็นสักขีพยานในการรับรู้ถึงการมีอยู่ของภิกษุใหม่ การบวชไม่ใช่เรื่องของชาวเน็ตนะคะ พักก่อนศาสนาให้พื้นที่กับผู้คนในการฝึกหัดขัดเกลาอุปนิสัยค่ะ บัณฑิตไม่ติเตียนใครอย่างปราศจากปัญญานะคะ ภิกษุดีเลวไม่ได้วัดกันที่ว่าก่อนบวชมีพฤติกรรมอย่างไรค่ะ แต่วัดกันที่ว่าบวชแล้วครองตนอย่างไรต่างหาก ปาราชิกข้อแรกมาจากพระผู้ชายนะคะ ไม่ได้มาจากพระบัณเฑาะก์ฝากไว้ให้คิด แต่ถ้าจะไม่คิดก็แล้วแต่จบ ต่อมาบอกว่าอยากจะเตือนนะคะว่าเวลามองอะไรอย่าเผลอมองแบบเหมารวม เหมือนมองพระ ควรมองที่พฤติกรรมส่วนตัวของรูปนั้นๆ พระผู้ชายบวชเข้าไปแล้วทำตัวเสื่อมเสียมีไหมคะมีค่ะ เยอะด้วยพระที่เป็นบัณเฑาะก์บวชเข้าไปแล้วทำตัวเสื่อมเสียมีไหมคะมีค่ะเยอะด้วยเช่นกัน แต่ถามว่าพระเหล่านั้นที่ทำตัวไม่เหมาะสม มีความหมายเท่ากับพระทุกรูปหรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าพระที่ปฏิบัติดีมีไหมก็ต้องตอบว่ามีค่ะ ดังนั้นดูพระให้แยกดูไปนะคะ ดูที่พฤติกรรมไม่ใช่ดูที่เพศสภาพพระบวชเข้าไปแล้วมีเพศเดียวค่ะ นั่นคือเพศบรรพชิต ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของความเป็นบรรพชิต ไม่ว่าพระรูปนั้นจะเป็นใคร ก็ควรแก่การตำหนิค่ะ